สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอปลายในรายการเสียงกระซิบจากยมบาลอีกแล้วนะคะ ทุกๆวันจันทร์ค่ะเวลา 20 นาฬิกาถึงเวลา 21 นาฬิกาทางช่อง Five Channel นะคะ สำหรับวันนี้ค่ะปลายขออัปเดตข่าวกันก่อนนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีสำหรับคนไทย เพราะว่า มีข่าวมาเมื่อเช้าค่ะว่าทางภูเก็ตได้รับแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวนะคะ ก็ห่างออกจากภูเก็ตเนี่ยประมาณ 250 กิโลเมตรค่ะปลายถือว่าเป็นโชคดีนะคะที่ไม่ได้รับ เหตุจากสึนามิหรือว่ามีภัยพิบัติที่ร้ายแรงเกิดขึ้นนะคะ ยังไงเราก็ช่วยกันสวดมนต์ภาวนาขอให้รอดพ้นจากเหตุการณ์สึนามิหรือเหตุการณ์จากภัยพิบัตินี้นะคะ ให้รอดพ้นตลอดไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ปายอยากเตือนค่ะ ช่วยกันระวังแล้วก็ป้องกันเรื่องเชื้อโรคที่จะเกิดขึ้นนะคะ โดยเฉพาะเรื่องอีโบลาที่จะกลายพันธุ์ค่ะ ถ้าใครเคยติดตามรายการ สดที่ปายเคยออกเอาไว้นะคะ หรือว่า ติดตามข่าวสารทาง Facebook ของปาย ปายจะคอยเตือนทุกท่านอยู่เสมอให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับเชื้อโรคที่กำลังกลายพันธุ์นะคะ เชื้อโรคที่กำลังกลายพันธุ์นี้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะอันตรายนิดนึง เพราะว่า จากสถานการณ์ที่เราสามารถไปหาคุณหมอแล้วก็ตรวจพบได้ว่าเนี่ยคือเราเป็นโรคอะไร นะ ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่จะพบเจอกันเร็วๆนี้ก็คือว่า กระดูกสันหลังของมนุษย์จะเริ่มมีการอ่อนตัวแล้วก็เปลี่ยนไป ส่วนการไปหาหมอโดยโรคที่เราไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรทำไมไข้ขึ้นบ่อย แล้วก็มีอาการปวดหัวตาเริ่มมีรอยเขียวช้ำนะคะ ใครที่มี โรคแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่าปวดหลังมากผิดปกติ อยากให้ไปตรวจเรื่องเชื้ออีโบลาค่ะ ยังไงก็ตามนะคะ ติดตาม ข่าวสาร เกี่ยวกับโรคการติดเชื้อทั้งหลายแหล่ได้ทางเว็บไซต์เปิดอินเทอร์เน็ตก็จะพบ เนื้อหาอะไรทั้งหลายแหล่นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ สิ่งดีๆที่ปาจะมาฝากท่านผู้ชมกันนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับฮาโลวีนค่ะ วันที่ 31 ตุลานี้จะเป็นวันฮาโลวีนกันแล้วนะคะปายคิดว่าวัยรุ่นทั้งหลายโดยเฉพาะคนไทยเนี่ยก็ฮิตไปตามกระแสว่า ฮาโลวีนแล้วเราจะต้องออกมาแต่งตัวแต่งหน้าเหมือนผีแล้วก็มีหัวกะโหลกคอย ทำหน้าให้ตื่นเต้นกันนะคะแต่ทีนี้เนี่ย คนไทยของเราเนี่ยไม่ค่อยให้ความสำคัญเกี่ยวกับประวัติของวันฮาโลวีนสักเท่าไหร่ไปก็เลยมี ประวัติคร่าวๆมาเล่าให้ฟังแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันตระหนักว่า จริงๆแล้วเนี่ยค่ะวันฮาโลวีนไม่ใช่เทศกาลที่คนจะต้องออกมาแต่งหน้าทำผม ทำเลียนแบบ ผีหรือวิญญาณทั้งหลายนะคะ ประวัติของวันฮาโลวีนนะคะมีอยู่ว่า คือจริงๆเนี่ยเป็นต้นกำเนิดของชาวเชลนะคะมาจากประเทศไอซ์แลนด์นะคะประเทศไอซ์แลนด์เนี่ยค่ะมี ชาวพื้นเมืองที่เขานับถือ เทพเจ้าแห่งความตายชื่อว่าแชมแฮนนะคะท่านเทพเจ้าองค์นี้เนี่ยค่ะก็จะลงมาแล้วก็เป็นคนที่เปิดประตูนรกแล้วก็ชาวไอซ์แลนด์เนี่ยค่ะมีความเชื่อว่า ในวันที่ 31 ตุลาและวันที่ 1 พฤศจิกาเนี่ยจริงๆวันที่ 1 พฤศจิกาเนี่ยค่ะถือว่าเป็นวันที่หมดฤดูเก็บเกี่ยวแล้วก็จะเป็นวันเริ่มต้นวันปีใหม่ของชาวไอซ์แลนด์ด้วยนะคะแต่ทีนี้เนี่ยเขามีความเชื่อกันว่า เป็น วันที่เปิดประตูนรกแล้วทำให้วิญญาณสามารถขึ้นมาบนโลกมนุษย์แล้วหามนุษย์เพื่อที่จะสิงร่าง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะน่ากลัวนิดนึงแต่ว่าความเชื่อของชาวเชลต์ในประเทศไอซ์แลนด์เนี่ยค่ะมีความเชื่อคล้ายๆกันกับในประเทศไทยโดยเฉพาะวันศาสตร์วันตรุษแล้วก็ ในความเชื่อเรื่องผีทั้งหลายแหละที่เขาจะมีวันที่ว่า จะต้องไหว้บรรพบุรุษก่อนแล้วก็ในวันที่ไหว้บรรพบุรุษเนี้ยจะเป็นวันที่นรกเปิดและทำให้บรรพบุรุษเนี่ยสามารถขึ้นมาจากนรกนั้นเพื่อมารับบุญแล้วสามารถที่จะเข้าสิงร่างทรงต่างๆเพื่อที่จะบอกความรู้สึกแล้วก็สิ่งที่เขาต้องการอันนี้ต่างประเทศก็เชื่อเหมือนกันจึงทำให้เกิดวันฮาโลวีนขึ้นมานะคะแต่ที่เขาจะต้องออกมาแต่งหน้าแต่งตัวให้ดูน่ากลัวเนี่ยเป็นเพราะว่าเขากลัวค่ะชาวบ้านที่นั่นเนี่ยเขากลัวว่า เวลาที่ผีหรือปีศาจเนี่ยออกมาจากนรกแล้วเนี่ยจะต้องเข้ามาเข้าสิงคนที่ยังมีชีวิตอยู่เขาก็เลยปิดไฟให้หมดแล้วก็ดับไฟที่เตาผิงแล้วก็ปิดบ้านให้มิดชิดบางคนเนี่ยกลัวมากจนขนาดว่าจะต้องแต่งหน้าเพื่อให้ผีเนี่ยรู้ว่าเนี่ยฉันก็เป็นผีเหมือนกันนะอย่างในรูปภาพที่ขึ้นมาเนี่ยแหละค่ะอันนี้คือสาเหตุที่ทำให้เขาจะต้องออกมาแต่งตัวแบบนี้แล้วสมัยก่อนเนี่ยนะคะยังมีความเชื่ออีกค่ะว่าการที่ ใครเนี่ย ถูกผีสิงหรือว่าเขาเชื่อกันว่ามีใครที่มีวิญญาณร้ายแฝงอยู่ในร่างกายในวันฮาโลวีนคือวันที่ 31 ค่ะ ชาวบ้านเขาก็จะลงมติกันแล้วก็เอาคนคนนั้นเนี่ยมาเผาทั้งเป็นแล้วก็ถือว่าเป็นการเขียนเสือให้วัวกลัวแต่ทีนี้เป็นการเขียนเสือให้ผีกลัว <laughs> นะคะแล้วก็ ปัจจุบันนี้ค่ะมีการเริ่มเปลี่ยนพิธีกรรมเปลี่ยนจากคนเป็นๆกลายเป็นหุ่นฟางนะคะแต่ก่อนเนี่ยค่ะมีความเชื่อ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญและเป็นความเชื่อที่ชาวไอซ์แลนด์เนี่ยนะคะหรือว่าชาวไอริชเนี่ยได้อพยพมาอยู่ที่ประเทศอเมริกาหรือว่าประเทศอังกฤษเขาก็ได้นำวิถีชีวิตความเชื่อพวกนี้ค่ะมาถ่ายทอดแล้วก็เป็นประเพณีพิธีกรรมเนี่ยต่อมาเรื่อยๆทีนี้เนี่ยมีปัญหาก็คือว่า สมัยของโรมันคาทอลิกค่ะ สมเด็จพระสันตะปาปาจอร์จกอรีที่ 4 นะคะ ต้องการยกเลิกพิธีนี้ ก็คือความเชื่อทั้งหลายที่จะต้องมีการเผาหุ่นเผาคนแล้วก็ออกมาแต่งตัวเลียนแบบวิญญาณนะคะ ท่านก็บอกว่าให้เปลี่ยนเป็นวันเฉลิมฉลองเป็น All Saints Patrick Day นะคะแล้วก็เป็น All Hallow Day ค่ะแต่ทีนี้เนี่ยพูดไปพูดมาก็เลยเพี้ยนค่ะกลายเป็นวันฮาโลวีนนะคะทีนี้เนี่ย ปายจะอธิบายถึงสัญลักษณ์ของวันฮาโลวีนค่ะ อาจจะเห็นได้ทั่วๆไปนะคะก็จะเป็นพวกหัวกะโหลกเป็นฟักทองแล้วก็มีแอปเปิลมีแม่มดแมวดำมีแมงมุมค้างคาวแล้วก็ขนม อย่างที่ขึ้นตรงหน้าจอนี้เป็น ฟักทองค่ะฟักทองเนี่ยมีที่มาเหมือนกันค่ะที่มาของฟักทองเนี่ยมาจากเรื่อง แจ็คจอมตืดค่ะที่เป็นชื่อแจ็คจอมตืดเนี่ยเป็นเพราะว่าคนที่ชื่อแจ็คเนี่ยค่ะจะต้องถึงฆาตแล้วทีนี้ท่านโยมเนี่ยก็ขึ้นมาแล้วก็บอกว่าเจ้าต้องไปกับเรานะในแจ็คก็เลยบอกว่า ให้ท่านเนี่ยแปลงเป็นเหรียญก่อนผมจะได้เชื่อว่าท่านเนี่ยเป็นท่านจริงๆท่านก็เลยแปลงเป็นเหรียญพอแปลงเป็นเหรียญเสร็จปุ๊บในแจ็คก็เอาไม้กางเขนมาวางทับที่เหรียญทำให้ท่านยมเนี่ยไม่สามารถจะแปลงร่างกลับเป็นร่างเดิมได้ในแจ็คก็เก็บเหรียญนั้นเอาไว้1ปีหลังจากนั้นในแจ็คก็บอกว่าถ้าท่านอยากจะออกมาเป็นร่างเดิมขอให้ท่านเนี่ยอย่ามายุ่งกับผมเป็นระยะเวลา1ปีได้ไหมท่านก็บอกโอเคได้ก็ไปพอเสร็จแล้วหลังจากนั้น1ปีท่านยมกลับมาค่ะนายแจ็คก็บอกว่าให้ขึ้นไปบนต้นไม้นะผมจะได้เชื่อว่าเนี่ยคือท่านจริงๆ ท่านยมก็เชื่ออีกค่ะ <laughs> ท่านก็ปีนขึ้นไปเสร็จแล้วเนี่ยนายแจ็คเนี่ยก็เลยแกะสลักไม้ตรงต้นไม้นั้นให้เป็นรูปไม้กางเขนท่านยมก็เลยลงมาไม่ได้พอลงมาไม่ได้แล้วนายแจ็คก็เลยบอกว่า ผมขอ10 ปี หลังจากนี้อย่าให้ท่านมายุ่งกับผมอีกท่านยมก็ต้องทำเพราะว่าจะได้ลงจากต้นไม้หลังจากนั้นค่ะเมื่อนายแจ็คจำเป็นที่จะต้องเสียชีวิตถึงฆาตจริงๆแล้วเนี่ยหมดสัญญา เทวดานางฟ้าก็สั่งห้ามว่าอย่าให้นายแจ็คเนี่ย ได้ขึ้นสวรรค์อีกเลยเพราะว่าคนนี้เป็นคนไม่ดีเป็นคนขี้โกงก็เลยบอกว่า ให้คนนี้กลายเป็นผีเล่ร่อนตลอดไปนายแจ็คเนี่ยก็เลยไม่รู้จะทำยังไงได้พรมาอันนึงก็คือเป็นถ่านอันเล็กๆก็ค่ะก็ทำยังไงก็ได้เพื่อให้ไฟเนี่ยติดอยู่ตลอดเขาก็เลยไปใส่ในหัวผักกาดก่อนแต่ทีนี้เนี่ยไม่รู้จะทำยังไงอยู่ไปอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยหัวผักกาดมันก็เริ่มไหม้ค่ะก็เลยเริ่มเปลี่ยนเป็นฟักทองแล้วชาวบ้านต่อๆมาเนี่ยเขาก็เลยเล่าลือกันว่า ถ้าเห็นแสงไฟแวบๆก็คือในแจ็คเนี่ยเดินผ่านหน้าบ้านเขาก็เลยจะต้องเอาผลไม้พื้นบ้านแล้วก็สิ่งที่หาง่ายที่สุดก็คือฟักทองเนี่ยค่ะมาแกะสลักให้เป็นหน้าผีแล้วก็มาตั้งไว้หน้าบ้านเพื่อขู่ในแจ็คด้วยแล้วก็ป้องกันผีวิญญาณที่จะเข้ามาในบ้านนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่า ตลกตลกแต่ว่ามันก็เป็น เรียกว่าเป็นเรื่องพื้นบ้านของต่างประเทศนะคะอ่ะทีนี้ อีกเรื่องหนึ่งค่ะที่ใบอยากฝากเอาไว้ก็คือว่าสำหรับ วันฮาโลวีนในประเทศไทยนะคะสิ่งที่ใบอยากห้ามเราไม่อยากให้แต่งอันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะคะแต่ปายขอเตือนเอาไว้ก็คือว่า ผีทุกชนิดสามารถแต่งได้ตามจินตนาการแต่สิ่งที่ปายไม่อยากให้แต่งคือบรรพบุรุษของไทยแล้วก็ ผีที่มีการกราบไหว้กันโดยเฉพาะแม่นาคแล้วก็พวกผีเจ้าที่ทั้งหลายนะคะการแต่งผีเจ้าที่เนี่ยบางคนบอกว่าไม่รู้จะแต่งยังไงก็แค่มีชฎาใส่ชุดขาวก็ดูเหมือนผีแล้วทีนี้ไปแนะนำว่าหาสีหรืออะไรมาแต้มให้ดูแปลกประหลาดไปหน่อยเพราะว่ามันเหมือนกับเราไปลบหลู่เขา เวลาที่เป็นวันฮาโลวีนหรือใครที่ไปเล่นผีถ้วยแก้วหรืออะไรทั้งหลายแหละแล้วมีการล้อเลียนการแต่งตัวเหมือนหรือทำเสียงเหมือนหรือทำเสียงก๊อกแก๊กหลอกว่าเนี่ยผีกำลังมาแล้วนะอย่างเงี้ยค่ะ วิญญาณทั้งหลายเนี่ยเขารับทราบนะคะแล้วเขาก็จะพยายามทำให้เราเนี่ยเห็นว่า ฉันหน้าตาเป็นอย่างนี้ไม่ได้หน้าตาเป็นแบบเธอเสียงของฉันเป็นอย่างนี้ไม่ใช่อย่างเสียงอย่างที่เธอทำทีนี้เนี่ย ทำยังไงล่ะคะต้องหาหมอผีช่วยขับผีออกอ่ะก็เป็นเรื่องเป็นราวกันขึ้นไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยป้องกันไว้ก่อนดีกว่าจะต้องมานั่งแก้ทีหลังนะคะสำหรับช่วงที่1ไปขอพักก่อนมาพบกับปายในช่วงหน้าใครสนใจอยากจะดูดวงกับปายนะคะโทรเข้ามาได้เลยค่ะ